ถ้าป๊าป๊าสอนหนูให้คิดเหมือนแบบอย่างป๊าป๊านะหนูจะประสบความสำเร็จในยุคป๊าป๊า แต่ล้มเหลวในยุคของหนูเอง โหเป็นสัจธรรมซึ่ง เออว่ะมันพูดถูก เข้าใจไหม แล้วเขาก็พูดต่อว่าที่ป๊าป๊าประสบความสำเร็จทุกวันนี้เพราะป๊าป๊าคิดเหมือนหนูนั่นเอง ใช่เลย เจ้าจอร์จ นี่แหละเหตุผลนะทีนี้หยินหยางมันเป็นไงครับในในสมัยโบราณมนุษย์อยู่กันอย่างแบบล่าสัตว์ถูกไหม ต่อมาก็เป็นเกษตรกรรม เคสมัยนั้นมันก็ดีขึ้นจนมายุคต่อมาเนี่ยเราเข้าสู่ยุคอุตสาหะอะไรครับ อุตสาหกรรม Industrial อ่ะมันแปลว่าขยันอย่างโง่ๆ Industrial เนี่ย ขยันแบบทำลายน้ำทำลาย อากาศบรรยากาศออกซิเจนนะ Industrial เนี่ยอย่างผมผมสอนภาควิศวะอุตสาหการเนี่ยภาคเรานี่ทำลายโลกเยอะมากเลยนะมานั่งดูแล้วโอ้โห Industrial Engineering วิศวกรผู้โง่แต่ไม่เข้าใจตัวเอง เพราะอะไรครับ หลังจากยุคที่เจมส์วัตต์ค้นพบเครื่องจักรไอน้ำประมาณพศสองสามสองห้าสร้างกรุงรัตนโกสินทร์มนุษย์เข้าสู่ยุค Industrial เป็นยุคที่ ซี โอ สอง ซี โอ สอง เกิดมากเลยฮะยุคนี้เขาเรียกว่ายุคแห่งหยางครองเมือง ขุนศึกตระกูลหยาง โลกเริ่มถูกทำลายเมื่อมีคณะวิศวะครับ คณะวิศวะเป็นอะไรที่ประหลาดมากนะแล้วไม่เคยมองตัวเองนะว่าเราผลิตบัณฑิตแบบไหนออกมาน่ะเราลองกลับไปดูบัณฑิตของเราที่ออกไปอาละวาดอยู่ในสังคมตอนนี้มันทำอะไรกันบ้างอ่ะทำอะไรกันบ้างอ่ะ ระบบ entrance ที่มีแค่ภาษาอังกฤษเคมีฟิสิกส์ใช่ไหมฮะ math เนี่ยมันสมดุลหรือเปล่า วิศวะเป็นคนที่เราเรียกกันว่ารู้ลึกโง่กว้าง เราแทบจะไม่มีความสัมพันธ์กับผู้คนเลย ดูอย่างวิศวะจุฬาเนี่ยเรายกพวกตีกับชาวบ้านเราเราไปตีคณะบัญชีเราไปตีคณะวิทยาศาสตร์มันมันไม่ไม่มีความเป็น human ในตัวเองเลยอะ เรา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 เรียนวิศวะกันเพื่ออะไรไงใช่ไหมครับ แล้วตอนรับน้องเราก็ทำไมฮะ คณะฉันคณะฉันคณะอื่นในจุฬาโง่หมดคณะกูดีที่สุดคณะกูดีที่สุดเราไปสร้างระบบนี้ขึ้นมาทำไมฮะแล้วสุดท้ายเราก็จบด้วยการ เสพสุราเที่ยวโสเภณีนี่คือมาตรฐานวิศวกรไทยหรือ เราเราสร้างเรื่องบ้าๆพวกนี้มาเยอะมากนะเยอะมากเลยฮะ เยอะมากเลยแต่โชคดีนะ ไอ้ที่ผมพูดมาเป็นตาแก่ที่ตอนนี้สี่สิบกว่าแล้วนะที่เป็นวิศวะบ้าๆพวกนี้สี่สิบกว่าเด็กรุ่นใหม่ผู้หญิงเข้ามาเบลนมากขึ้นไหมวิศวะ เริ่มเริ่มซอฟต์ขึ้นนะ แต่ก็พลังอำนาจหยางของวิศวะเนี่ยก็ทำให้ผู้หญิงรุ่นใหม่เนี่ยเริ่มเหมือนผู้ชายมากขึ้นเรื่อยๆ เราทำร้ายเขามาตลอดเลยนะเราทำร้ายเด็กวิศวะมาตลอดนะแล้วพวกเขาก็จบออกไปเนี่ยไปเรียนต่อ เอ็ม บี เอ นะ แล้วเขาก็กลายเป็น manager ที่ ที่ปล่อย ซี โอ สอง ขึ้นทั่วโลกในตอนนี้ เราสอนเขาผิดหรือเปล่า โลกมันเปลี่ยนแล้วนะครับโลกมันเปลี่ยนแล้ววิธีคิดต้องเปลี่ยนนะแล้วเมื่อเช้าผมน่ารักมากเลยผมผมไม่เคยผิดหวังกับบางมดเลยนะ เมื่อเช้ามาเจออาจารย์สอนศิลปะไปไหนละ แกบอกว่าบางมดเริ่มเอา วิชาอาร์ตนะอะไรเข้าไปตั้งแต่ปีหนึ่งใช่ไหมอาจารย์ขอบคุณมากนะอาจารย์ช่วยสร้างโลกใหม่ๆให้เราเนาะ ผมว่าบางมดนี่มีความน่ารักเยอะไหมเนาะ แต่ไม่รู้เด็กจะเรียนป่ะนะผมไม่รู้นะแต่ว่ามันก็เห็นความหวังดีกับพวกอาจารย์นะอาจารย์พยายามทำอะไรดีบ้างผมขอบคุณบางมดนะไม่เคยผิดหวังนะตั้งแต่เล็กสะพานลอยบางแคน่ะนะ จนมาถึงเดี๋ยวนี้นะอาจารย์ได้เอาศิลปะใส่ไปในวิศวะเนี่ยเนาะเราบ้าเลือดกับการเรียนวิศวะมากมายเลย รู้ลึกโง่กว้าง ปั้นจันจะอยู่บนยอดตึกได้ยังไงใช่ไหมผมบอกรายการเจาะใจเด็กวิศวะศูนย์ทั้งห้องอ่ะ จงออกข้อสอบเองพร้อมเฉลยศูนย์หมดเลยฮะ เพราะเขาผ่านระบบโอเน็ตมาเข้าใจไหม โอเน็ตอ่ะคุณดูข้อสอบมันดิไม่แปลกเลยที่คนคนนี้มาเรียนกับเราอ่ะเข้าใจไหม It's a joke เลยโอเน็ตเนี่ยแบบโอ้มันสะท้อนเลยนะ ถ้าอยากเรียนรู้วิชาการไม่ฟังใครนะให้ไปดูโอเน็ตกับวูดดี้ จะเห็นแล้วว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่บล็อกตัวเองตลอดเลย เพราะอาจารย์เนี่ยจะปิดโลกตัวเอง อาจารย์มีความอ่อนแอในตัวเยอะมากนะคนเป็นอาจารย์เนี่ยอ่อนแอมากเลย หนึ่งปมในใจของอาจารย์ก็คือไม่เคยทำงานจริงในองค์กรจริง อาจารย์เนี่ยเลือกพวกเดียวกันเองขึ้นมาบริหารองค์กรเนี่ยมันมือสมัครเล่นทั้งนั้นเลยฮะ และความที่เป็นอาจารย์เนี่ยแพ้ไม่เป็นน่ะ แพ้ไม่เป็นฟอร์มก็เลยเยอะ <laughs> จากนั้นมาก็บล็อกตัวเองตลอดเลยนะกูไม่ฟังใครไอ้วูดดี้มึงอย่าพูดมากไอ้วูดดี้มึงอย่าฟังกูปิดกูปิดหมดเลย เด็กมันแค้นกันทั้งชีวิตเลยเนาะ เด็กมันแค้นกันเลยนะ เด็กมันแค้นมากเลยนะชื่อของอาจารย์ด็อกเตอร์คนนี้มันไม่มีลืมเลยนะโอ้โหเด็กรุ่นเนี้ย เราไม่เคยฟังกันนะ เราเราความเป็นหยางในตัวอาจารย์เนี่ยเยอะมากนะ เราไม่เคยเห็นความสวยงามด้านหยินนะ ด้านจิตใจมนุษย์น่ะด้าน humanize น่ะด้าน happy ของผู้คนน่ะ แล้วเราถ่ายทอดกันมาเป็นรุ่นๆเลยนะจากอาจารย์วิศวะรุ่นพ่อวิอาจารย์วิศวะรุ่นอารุ่นพี่เราเยี่ยมเหมือนกันหมดเลยนะ แล้วใครเตือนก็ไม่ได้อาจารย์เป็นอาชีพซึ่งไม่มีใครบังอาจเตือนได้แม้แต่บุคลากรในมหาลัยยังไม่กล้าเตือนเลย นี่คือความวิบัติของมหาลัยนะครับ อาจารย์ใจแคบมากอ่ะอ่อนแอมากเลยอ่ะ ใจไม่กว้างนะนี่ผมพูดถึงไม่ใช่ที่นี่นะไม่ใช่ที่นี่นะ ที่นี่เป็นต้นแบบของผมนะ ที่นี่น่ารักมากนะที่นี่ออกนอกระบบไปก่อนแล้วใช่ไหมอะไรก็เปลี่ยนไปเยอะอะที่ผมพูดไปถึงสมัยก่อนนะ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ผมลาออกจากการเป็นอาจารย์นะ เพราะผมบอกว่ามันไม่ไม่ไหวอะสู้ต่อไปแบบนี้แพ้มันแพ้จริงนะ ที่ภาควิชาผมอาจารย์สามสิบคนอะแบ่งออกเป็นสามสิบก๊กอะ อาจารย์มีปัญหาอะไรกันครับมีอะไรปัญหาอะไรกันอะโกรธกันจังมันเหมือนเด็กๆอะที่ได้ด็อกเตอร์อะ เด็กๆที่คนห้าคนเห็นพ้องต้องกันว่าได้ด็อกเตอร์ ผมไม่เคยคิดเลยว่าคำว่าด็อกเตอร์วรภัทร์จะมียิ่งใหญ่อะไรนะ มันแค่คนห้าคนเนี่ยผมผมวางตัวได้เนียนมากคิดเหมือนพวกเขาเขาเลยให้ด็อกเตอร์มา แต่คนอีก หกพัน ล้านคนน่ะยังไม่เคยเห็นเลยว่านี่คือด็อกเตอร์ ขว้างทิ้งไป เอาอัตราออกไปอีกศาสตราจารย์บ้าๆด็อกเตอร์อะไรพวกนี้เอาออกไป เอาออกไป และนี่แหละธรรมชาติครับ และนี่แหละความสุขที่จะเกิดขึ้นเนาะผมขอบคุณโรงเรียนดรุณศึกขาลัยเนาะที่เข้ามาอยู่ในบางมดเนี่ยจะให้อาจารย์บางมดได้เห็นวิถีธรรมชาติบ้าง เราส่งโรงเรียนรุ่งอรุณมาล้อมไว้ข้างหลังอีกอันหนึ่งเพื่ออาจารย์มหาลัยได้เห็นว่า รุ่งอรุณก็เป็นยังไงนะเราล้อมพวกท่านไว้หมดแล้วนะ นะเราล้อมไว้หมดแล้วอ่ะเขาเขาโรงเรียนแนวใหม่เกิดขึ้นมากมายแล้วนะเกิดขึ้นมากมายแล้ว เกิดขึ้นเยอะแล้วนะ เราถูกหลอกมาทั้งชีวิตนะการศึกษาแบบอเมริกันและอังกฤษเนี่ยไม่ใช่นะอังกฤษล่มจมไปแล้วนะครับทั้งเกาะต่างชาติยึดหมดแล้ว อเมริกันก็ล่มจมแล้วญี่ปุ่นก็โตโยต้าปล่อยของเสียได้แล้ว มันหมดสมัยยุคอุตสาหกรรมนะครับมันกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ฮะชื่อ Cognitive Era มันเข้าสู่ Cognitive แล้วนะฮะมันเป็นยุคของการสมดุลหยินและหยาง หยางเนี่ยมันมีความเป็นชายเยอะวิศวะโหดเหี้ยมกินเหล้าเที่ยวโสเภณียกพวกตีชาวบ้าน คณะอื่นโง่หมดว่าคะแนนเอนทรานซ์กูสูงกว่าใคร ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับหลงตัวเองทั้งนั้นเลยครับ ไม่ใช่เลยฮะ สมัยใหม่ผู้หญิงกำลังมาแรงนะครับเราสังเกตนะครับโรงงานสมัยใหม่นะอย่างผมเป็นที่ปรึกษาบริษัทหลายๆแห่งนะครับผมฟันธงได้เลยครับณวันนี้ผมดูแลฝ่ายบุคคลไม่รับผู้ชายเข้าทำงานนะครับ ผมรับผู้หญิงก่อน เพราะว่าในในองค์กรของเราผู้ชายมันเยอะปัญหาของผู้ชายเยอะมากเมื่อโกรธกันเกลียดกันไม่คุยกัน เมื่อแค้นแค้นกันยาว และผู้ชายถูกสร้างมาผิดๆครับปลอมเยอะ เงียบขึมทำตัวเป็นคุณชายกลางในบ้านทรายทองเงียบ ไม่พูดไม่พูดไม่สื่อสารพวกมึงต้องหัดเข้าใจกูซะบ้าง เราดูอาจารย์ผู้ชายเนี่ยเงียบขรึมไม่แสดงออกแต่แต่ข้างในอ่ะจะระเบิดอยู่แล้ว เขาเก็บกดนะเขาเก็บกดแล้วเวลาเราไปเรียนหนังสือนะเจอพวกอาจารย์พวกนี้นะก็สงสารเขาเลยฮะเขามีปมในใจเยอะมากเยอะมาก ผู้หญิงเนี่ยเวลาเวลามาอยู่ในบริษัทเนี่ยเวลางอนกันโกรธกันเนาะทำโสเรหรือไดล็อกอะ เปิดใจแล้วก็กอดกันทำกิจกรรมแป๊บเดียวก็หายครับ ส่วนผู้ชายพอเราบอกว่าล้อมวงทำกิจกรรมอี กูกอดใครไม่ได้กูเอาอย่างเดียวปั้มอย่างเดียว